สวัสดีครับ ผมคมสัน เนมีแสนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ให้ทางลูกค้าได้ทราบและเข้าใจ ต่อไปเวลาไปติดตั้งเราจะติดตั้งให้ถูกวิธี เพราะวันนี้ติดตั้ง ครึ่งหนึ่ง 50% เครื่องกรองน้ำดี 50% วันนี้จะเป็นเครื่องดีแต่คุณติดตั้งไม่ถูกวิธีก็ทำให้เกิดปัญหาได้ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันเลย นะครับปกติวาล์วน้ำเนี่ยเวลาในบ้านลูกค้าจะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเนี่ยเป็นก๊อกเราหมุนออกมา แล้วเราก็ใช้ตัวต่อ3ทางตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปนะครับดูวิธีการทำนะครับพันเทปตัวนี้ก่อน แล้วก็หมุนเข้าไป เห็นตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไป หมุนให้แน่นนะครับ เขาเอาไปเอาอุปกรณ์หน่อยครับให้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้นิดนึง แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปหมุนให้แน่นนะครับไม่งั้นมันจะรั่วได้นะครับ ให้มันอยู่ตรงไหนแน่นที่สุดอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นเพราะถ้ามันหลวมแล้วมันจะนั่นได้นะครับรั่วได้ แล้วเราก็พันเทปที่นี่นะครับ อันนี้ เราก็จะทำการเชื่อมต่อได้เสร็จแล้วนะครับต่อตัวนี้อย่าลืมเด็ดขาดตัวนี้มันจะมีซีลอยู่ข้างในอยู่หนึ่งตัว วันนี้ถ้าผิดพลาดน้ำจะรั่วจะซึมได้ต้องยัดเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้หายก็รั่วเลยนะครับ เราก็ทำการนั่นตัวนี้หมุนเข้าไป เห็นนะครับซูมมาดูใกล้ๆก็ได้นะครับเนี่ย หมุนให้แน่นที่สุด ปึ๊บ ก็เสร็จแล้วต่อไป ก๊อกน้ำตัวเดิมของเราที่อยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็พันเทปท่อเข้าไป แล้วก็หมุนเข้าไป มองชัดไหมครับเนี่ยหมุนเหมือนก็การใช้งานก๊อกปกติ แค่เราต่อ3ทางนี้เข้าไปนะครับ โอเค ลองเปิดน้ำลูกค้าเพื่อเช็ครั่วนะครับ
สีเหลืองขอโทษเหรอพี่ สีเหลืองขอโทษเหรอ
โอเค เราก็เช็คว่ามันมีรั่วซึมไหมเมื่อกี้เห็นไหมมันรั่วแล้วก็ปรับให้มันหายรั่วนะครับ
อ๋อเออไอ้เหี้ยแล้วหัวลงไป
ต่อไปก็เราจะทำการต่อเชื่อมสายนะครับ วิธีการทำเนี้ยใส่เข้าไปแล้ว น็อตที่เราหมุนออกมาจากเนี้ยเราต้องทำอะไรครับไปลนนิดนึง
เอาไปยิงไป
ไม่งั้นมันจะแข็ง ได้นิ่มเข้าตัว วาล์วได้ง่ายขึ้น นะครับ มันนิ่มเห็นไหม มันก็จะเข้าได้เห็นไหม เอาออกไม่ได้ครับผมทำไม่ได้ครับ ช่างต้องเข้า คนถ่ายภาพต้องเข้ามาครับ เห็นไหมฮะ
หายังจำงงอยู่เลย
เสียบเข้าไปมันจะง่ายนะครับ
เหลือไม่ได้สี่อันเลย ไป
วันนี้พื้นที่ในการติดตั้งจะแคบหน่อยนึงนะครับ
เดี๋ยวจะเอาแย่ไปทำ
เอามาให้เห็นชัดๆเนี่ยแล้วหมุนตัวนี้เข้าไป นะครับแล้วประแจหมุน
แล้วดิ
อันนี้ถ่ายจากสถานที่จริงนะครับก็ จะมีอะไรคับแคบแล้วก็ ตามเหตุปัจจัยนะครับ เพราะถ้าไม่มีที่จริงเราก็ไม่รู้ว่า เราจะติดตั้งถูกต้องไหม ต้องเอาของจริงมาให้ดูนะครับ หมุนให้แน่นที่สุด แล้วก็มา ต่อเข้าสาย เรามาดูใกล้ๆก็ได้ครับผมขยับให้เนาะ
แย่ ยืนแบบ
วาล์วไว้2 step นะครับวาล์วแรกคือสีแดงนี้ แล้วเราจะมาต่อวาล์วนี้ไว้ด้วย เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันถ้าตัวนี้เสียเราก็จะมีวาล์วตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยนะครับ
เห็นไปแล้ว ก่อนเก่า
นะต่อน้ำเข้าเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อตัวนี้กัน ก๊อกน้ำเนี่ยเราเจาะรูไว้หมดแล้วนะน็อต2ตัวนะครับดูใกล้ๆครับเนี่ยน็อต2ตัวนี้แล้วก็เข้าระบบได้เลย นะครับ จะให้ดูว่าติดตั้งไม่ยากแต่ติดตั้งให้ถูกวิธียังไงนะครับ เนี่ยสวมลงไปปึ้ง นี่เป็นเกลียวรุ่นใหม่นะครับมันจะมีเกลียวอยู่ในตัวเราก็ใช้มือหมุนได้เลย รุ่นเดิมต้องใช้ประแจหมุนเกลียวเล็กๆอันนี้ใช้มือหมุนได้เลยครับอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เนี่ยเราเปิดน้ำเข้าได้เลย เนี่ยเราก็ปิดวาล์วน้ำนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบใส่เข้าไปรอตัว นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ต้องต่อท่อน้ำทิ้งด้วยรุ่นนี้เป็นระบบ RO จะมีน้ำทิ้งด้วยนะครับ
อ๋อล้างแล้วเราใช้เยอะเลย ไม่ใช้แล้ว ไม่ย้ำแล้ว รับอย่างเดียว
ต่อไปจะเป็นการนำไส้กรองเข้าระบบนะครับ
นี่สีเหลืองเขาโทษนะ สีเหลืองเขาโทษเหรอ สีเหลืองเขาโทษป่ะ สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองเป็นไง สีเหลืองนะ สีแดงอ่ะ โอเค
ตัวแรกเลยที่เราจะนำเข้าคือเป็น PP นะ ตอนนี้เราได้ใช้ตัว Made in USA นะครับ เห็นชัดนะครับนะใช้สำหรับ RO โดยตรง แต่ตัวนี้เป็นแค่สำหรับ 400 GCD นะอันนี้จะเป็นโพลิเมอร์โฟน้ำได้ดีกว่าธรรมดา 10 เท่านะครับ คือตัวแรกนะครับ สิ่งหนึ่งต้องอย่าลืมเลยครับ เวลาเปลี่ยนไส้กรองหรือติดตั้งเครื่องกรองน้ำใหม่ต้อง นำน้ำใส่ในกระบอกก่อนนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ เพราะเป็นการไล่อากาศในระบบนะครับ ถ้าไม่ใส่แล้วเดี๋ยวปั๊มตัวนี้จะทำงานหนักนะครับ ปั๊มที่อยู่ข้างทางด้านใน อากาศเข้าแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหา หมุนให้แน่นด้วยมือก็ได้ครับ ตัวนี้เป็น double O-ring ไม่รั่วไม่ซึมครับ เนี่ยรุ่นที่เราใช้เนี่ยมี double O-ring โดยทั่วไปจะมีแค่ O-ring เดียวโอกาสน้ำจะซึมจะรั่วจะมีสูง แต่ตัวเนี้ยเราจะใช้เกรดที่ดีที่สุด แล้วก็ไส้กรองน้ำเราจะใช้เป็น RO water ดูชัดๆนะครับ เห็นนะครับ ใช้สำหรับน้ำดื่มโดยตรงเลยครับ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าเรซิน ตัวนี้ใช้สำหรับปรับ ความกระด้างของน้ำนะครับ เปลี่ยนประจุไอออนทำให้น้ำนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้เรซินแต่ตัวนี้เราจะใช้เรซินเกรดดีสุดกระสอบละ 5,000 กว่าบาท เนื้อไม่จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีเรซินน้ำใช้กับเรซินน้ำดื่ม อันนี้เป็นเรซินน้ำดื่มโดยตรงนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว เย็นเย็น ฝามันรวนไปหมดแล้ว
แล้วก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมตามกระบอก
อยู่หน้าเดี๋ยวขึ้นเอง เดี๋ยวต้องขยับนี่อีก เอาแว็กมา
และตัวอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องนั่นก็คือ โฮสคาร์บอนนะครับ เราก็จะมีข้องอ สองตัวแล้วเทปเกลียวพันหน่อยนะครับจะได้แน่นขึ้น รุ่นนี้เป็นรุ่น 400G ซึ่งผลิตน้ำได้ 64 ลิตรต่อชั่วโมงจะไม่ต้องมีถังเก็บนะครับ ปกติถ้าเป็น 50G 8 ลิตรต่อชั่วโมงคุณต้องมีถังเก็บ อันนี้ไม่ต้องนะครับน้ำเอาต่อตรงได้เลยครับ ผลิตน้ำได้ไวกว่าทั่วไป 8 เท่าตัวครับ หมุนเข้าไปแต่ดูให้ด้วยนะครับว่าอันเนี้ยน้ำไปที่ก๊อกน้ำ อันเนี้ยน้ำมาทางตูดของระบบ RO ดูลูกศรให้ดีด้วยนะครับ เนี่ยอย่างสายที่เป็นตัวที่มีสัญลักษณ์ว่า ลูกศรเนี่ยเห็นไหม คุณต้องเอามาที่ก๊อกน้ำดื่มนะครับต่อยังไงก็ได้ให้มันเข้ามาในระบบอย่างนี้
เดี๋ยวขยับไปนู่นเนี่ย เอาไป
ต่อไปเป็นวิธีไล่น้ำนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ เนี่ยน้ำเนี่ย ระบบ RO มันจะมี membrane สีน้ำเงินที่อยู่ทางด้านในนะครับเราใส่ membrane ไปแล้วนะครับ เวลาก่อนเปลี่ยนนี่คือ PP คาร์บอนเรซินมันมีคาร์บอนมันจะดำถ้าเราเสียบเข้าไปเลยเนี่ย membrane ในนี้มันละเอียดกว่าเส้นผมที่500,000 เท่า เราอย่าพึ่งนะครับเราต้องออกมาปุ๊บแล้วปล่อยน้ำทิ้งข้างนอกก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจัด slow ให้ดูเลยครับว่าเปิดแล้วน้ำเป็นอย่างไรนะครับ เปิดน้ำเข้าปึ้ง ดูนะครับ ดูนะฮะ slow ได้ slow เห็นเหลืองๆไหมฮะเนี่ยฮะ เหลืองๆนี้แหละครับผมเวลาที่เราไม่รู้เนี่ยเราเสียบเข้าไปเลยเนี่ย ไอ้นี่มัน100ไมครอนอันนี้มัน 0.0001 ไมครอนหรือเปอร์เซ็นต์ผม5ถึงมันจะเข้าไปตัน membrane ทำให้ membrane เสียเลย 50% นะครับเราควรจะปล่อยทิ้งอย่างนี้ก่อน จนกว่ามันจะขาวใสแต่ถ้าไม่มันจะสัก1 นาทีสำหรับไส้กรอง USA ตัวดีสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยคุณต้องปล่อยน้ำที่อย่างน้อย10 นาทีถ้าไส้กรองโดยทั่วไปนะครับ ปล่อยปุ๊บมันใส่แล้วเห็นไหมฮะใส่แล้วดึงออก แล้วก็เราก็ดึงตัวเนี้ยเห็นนะฮะ ปุ๊บดึงสายที่เราปล่อยน้ำทิ้งปกติเราปล่อยอย่างนี้นะอันนี้ผมมีสายเลยต่อสายเฉยๆแล้วก็เสียบกลับเข้าไป ปุ๊บเสียบให้สุด เสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊กไฟ ปึ๊บ
สตีฟไปแถวเลย
โอเค
ขยับทางร้านหน่อยครับ ขออนุญาตตัด
ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเทสน้ำให้ดู น้ำมันคุณภาพดีอย่างไรบ้างอันนี้ผมเปิดน้ำประปาก่อนเลย นี่คือน้ำประปาที่ยังไม่ได้กรอง หินปูนมาที่122จริงๆแล้วน้ำกินได้คือ80ลงมา122ถ้าไปต้มแล้วจะมีตะกรันติดต้นจึงร้อนถ้าทุกท่านใช้เครื่องกรองน้ำไปสังเกตที่กระติกร้อนถ้ามีหินปูนแปลว่าอันนั้นเป็นระบบที่ไม่ใช่น้ำดื่มนะครับกรองจากหินสีอันนี้จะกรองละเอียดกว่าเส้นผมที่ 500,000 เท่านะครับ เราจะมาเทสกันดูเลยนะครับ ดูนะครับอันนี้เมื่อกี้เราไล่3แล้วเราจะไล่4ไล่5ดูนะครับ น้ำจะออกมาดำ ไม่ต้องตกใจ นะครับถ้าเปิดมาแล้วไม่ดำคุณจะต้องเสียใจนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยมันเป็นคาร์บอนสำหรับปรับ pH ปรับความร้อนกระด้างของน้ำถ้าเปิดครั้งแรกแล้วไม่ดำก็แปลว่าคุณโดนหลอกคุณโดนเอาไส้กรอง ตัวถูกมาขายให้หรือมันไม่ใช่คาร์บอน ถ้าไม่ใช่คาร์บอนแล้วเป็น RO โดยตรงน้ำจะเป็นกรดอยู่ที่ pH 3ร่างกายต้องการ5จะไปดึงแคลเซียมจากกระดูกไป 5 ppm จะทำให้เป็นโรคกระดูกพรุนนะเนี่ยเราปล่อยน้ำทิ้งสักแป๊บนึงนะครับ ติดตั้งถูกต้องต้องไล่น้ำอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะ test กันให้ดูผม test เบื้องต้นก่อนตอนนี้ เมื่อกี้122เหลือ37แล้วนะครับเราปล่อยทิ้งอีกแป๊บนึงน้ำดื่มที่ได้คือ80ลงมาเราเหลือ30กว่าเนี่ยเรากินได้แล้วแต่เรารอแป๊บนึงครับตอนนี้โพสยัง สกปรกอยู่นิดนึงไล่อีกสักแป๊บนึงนะครับเนี่ยน้ำจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต่อให้คุณจะได้ไส้กรองที่ดีที่สุดเครื่องที่ดีที่สุดแต่ถ้าช่างติดตั้งไล่น้ำไม่เป็น1 2 3 4แล้วเข้ามาไล่โพสคุณจะได้เครื่องกรองน้ำที่ คุณภาพต่ำลง หรือไม่งั้นก็ค่าน้ำจะออกมาเท่ากับน้ำประปาเลยนะครับซึ่งถามว่าได้ผลไหม ก็ถือว่าซื้อเครื่องเสียเงินฟรี วันนี้เราติดตั้งถือว่าเครื่องที่มีคุณภาพอย่างไรน้ำประปามาเท่าไหร่และ ติดตั้งเสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่อันนี้ผมวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เหลือ17เองครับจาก122นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง RO โดยทั่วไปเนี่ยถ้าคุณซื้อมาตามท้องตลาดเนี่ย แบรนด์ต่างๆที่มีขายอยู่ตามทั่วไปตามห้างตามอะไรค่าน้ำถ้าวัดโดยแบบนี้จะเหลือประมาณสัก 30-40 ppm นั่นคือไส้กรองที่เป็นแบบ standard โดยทั่วไปแต่วันนี้เราได้ลงไส้กรองที่ดีที่สุดคุณภาพน้ำก็จะต่ำ ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับตัวเลขน้อยยิ่งดี เหลือ13แล้ว นะครับ นะใช่ไหม
ไม่ถ่ายอยู่ตอนนี้ช่างมัน
นะ เหลือ 10 ppm แล้วครับจาก 122 แล้วเหลือ 10 ppm ถือว่าเป็นน้ำดื่มที่สะอาดที่สุดแล้วนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบแค่เพียงนี้ถ้าสนใจหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 0863872663 ถ้าเปลี่ยนไส้ไม่เป็น ติดตั้งไม่เป็นหรือไม่รู้จะซื้อเครื่องอะไรโทรหาผมได้คมสันเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเรื่องของการติดตั้งแบบ UF UV อังคารด้วยวันนี้ขอจบคลิปจากเพียงเท่านี้สวัสดีครับ